รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ คุณผู้ชมครับอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ช่วยติดตามให้กำลังใจกับเคสนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นเคสที่เกิดขึ้นได้ไม่นาน และเป็นเคสที่แปลกที่สุดเท่าที่รายการของเราเคยไปช่วยเหลือมาครับ
แปลกตรงที่ว่าเคสในวันนี้ของเราเนี่ยทุกวันนี้เขายังไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขา
อืม
แล้วทุกวันนี้เขายังนอนรักษาตัวเองอยู่ หกเดือนกว่าแล้ว
เรารู้ว่าเขาอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี
อืม
ไปให้กำลังใจพวกเขากันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้พวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
เชิญครับ
ในคืนที่ฝนตกโปรยปราย คุณพิชัยออกไปหากบหาปลาเหมือนเช่นเคย แต่ใครจะคิดว่า จะเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล มีบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ตัวเขาสลบ และฟื้นมาด้วยอาการสาหัสร่างกายไหม้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ผมก็เดินหา หากบไปเรื่อยๆนะ เดินไปสักพัก ผมก็ ดับวูบลงไปเลยครับ ตื่นขึ้นมาอีกครั้งประมาณตีสองกว่าๆผมรู้ว่าตัวผมไหม้ไปหมดแล้วครับ ผมก็สลบไป ตื่นมาอีกทีผมก็อยู่โรงพยาบาลแล้วครับ ปวดแสบปวดร้อนชาไปหมดทั้งตัวเลย คุณหมอบอกว่าต้องตัดแขนขวาและนิ้วก้อยซ้ายออกเพื่อทำการรักษา
ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้าย เมื่อคุณพิชัยรอดตายได้ราวปาฏิหาริย์ แต่ต้องกลายเป็นคนพิการตลอดชีวิต
ปกติผมเป็นเสาหลักของบ้าน หาเลี้ยงครอบครัว ส่วนภรรยาผมก็ทำงานรับจ้างก่อสร้าง บางวันก็มีงานบ้าง ไม่มีงานบ้าง ตอนนี้ผมเป็นห่วงลูกๆ เพราะผมเองก็ยังเป็นหนี้ค่ารักษาพยาบาลอยู่
แต่ละวันที่ผ่านไป คุณพิชัยไม่เคยนึกถึงชีวิตของตนเอง สิ่งที่เขาห่วงที่สุดคืออนาคตของครอบครัวว่าจะเป็นอย่างไร ติดตามช่วงหน้าเราจะเดินทางลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือและต่อยอดความหวังให้กับพวกเขากันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังกำลังเดินทางมาที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี หลังจากได้ทราบเรื่องราวความโชคร้ายของคุณพิชัยกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในคืนหนึ่งได้เปลี่ยนชีวิตของเขาและครอบครัว คุณพิชัยต้องกลายเป็นผู้พิการส่วนอนาคตของครอบครัวยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป
หลังไหนล่ะ เนี่ย
อ่ะ
อืม เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีโอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะคือ
เป็นยังไง
อันนี้คือ
ตัดไปแล้วค่ะ
ตัดเลยเหรอ
ครับ
ใช่
ตัดเลยครับ ก็คือเห็นเห็นกระดูกที่
ตัดไปแล้ว
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไร
เข่า นี่ไม่เป็นไรครับ
แล้วทำไมเดินไม่ได้เพราะอะไร
ก็พอเดินได้ แต่ว่าเดินมากแล้วเท้ามันบวม เพราะขา
อ๋อ
ขามันจะมีบาดแผลอยู่ช่วงหัวเข่า
วันที่เกิดเหตุน่ะคุณโบ้ไปทำอะไรที่ไหน
ผมก็เดินไปเรื่อย ๆ ครับ แล้วก็เดินไปถึงทุ่งนาด้านหน้า
ไกลไหมจากนี้ไป
ก็ประมาณ หนึ่ง กิโลจากถึงปากซอยใช่ครับ
กิโลหนึ่งเนี่ยนะโอ้โหฝนตกไหมตอนนั้น
ฝนตกปรอย ๆ ครับ พอ
ปล่อยๆเรากลับไปหาอะไร
ครับ ไปหากบกับหาปลาครับ
หามาเอามารับประทานไม่ได้เป็น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
อาชีพอาชีพของเราคืออะไรนะ
ใช่ครับก็คือ ทำงานก่อสร้างครับ
เอ่อ
ทำงานก่อสร้าง
อะไรนะ
ก่อสร้างครับ
ก่อสร้างทั้งทั้งภรรยาด้วยอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
ใช่ครับ แล้วจากนั้นผมก็หลับไปเลยครับ
ฮะ
ที่เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
ใช่ครับก็กำลังเดิน
อ้าว
กำลังจะเดินออกมา เพราะว่าฝนกำลังตก ฟ้าแลบด้วยอะไรด้วย
ฟ้าแลบ
ครับ แล้วผมก็หันหลังจะเดินออก
ปุ๊บหลับไปเลย
จากนั้นแล้วผมก็ไม่รู้ตัวเลยครับ แล้วก็จะมีเสา อ่า ไฟฟ้าแรงสูงที่เป็นเหล็กอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือผมอยู่ใกล้ประมาณ ห้าหก เมตรได้
ตอนนั้นเราเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราอยู่โรงพยาบาลแล้วใช่ไหม
ตื่นขึ้นมาคือยังครับ
ยังค่ะ
ยัง
ยังยังไม่อยู่ตอนตอนเขาตื่นขึ้นมา
เอาแล้วใครเจอ
ไม่มีใครเจอครับ
ก็เดินกลับมา
ฮะ
เดินกลับมาเอง
ก็เดินกลับมา
ผมตื่นขึ้นมาเองครับ
ที่เรามองเห็นร่างกายเราเป็นอะไรมั่ง
กลับไหม้คือไหม้หมดเลยครับเสื้อผ้าไหม้หมดเลย
เต็มเลย แผลเต็มเลย
ด้านหลังก็ไหม้ รองเท้าผ้าใบที่ผมใส่ไปก็ไหม้
ไหม้หมด แล้วดึงกลับมาไหวกิโลกว่าเนี่ย
ครับผม ทั้งคลานทั้งเดินครับ
แล้วถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยหมอวินิจฉัยว่าไง
หมอบอกว่าโดน มันโดนกระแสไฟฟ้าอะไรสักอย่างกระแสไฟอะไรสักอย่างแหละใช่ใช่
อ่า ฟ้าช็อตนั่นแหละไฟฟ้าไฟฟ้าช็อตแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดยังไงเพราะตัวเขาก็ไม่รู้
ใช่ ใช่ใช่เพราะตัวเขาก็ไม่รู้แล้วหนูก็ไม่ได้ไปกับเขาหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้าเป็นฟ้าผ่าคงไม่เหลือนะถือฉมวก
เป็นเป็นชนวนสำคัญ
ใช่
แล้วก็ไปอยู่ใกล้กับ ไฟฟ้าแรงสูงใช่ไหม
เสาใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอาจจะโดนอย่างนั้น
ปรื๊ดเข้ามาเลย
ครับ
นี่คือคุณหมอก็ตัดแขนให้เลย
ตัดเลยครับ
แล้วก็ขาเขือที่เป็นแผลนี่อันเดียวกันหมดทั้งหมดแถบนี้ทั้งแถบเลย
ผม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ความรู้สึกเป็นไง
ทีแรกก็ ผมก็รู้สึกว่าแบบ
รับได้ไหม
ตอนแรกก็ ไม่ค่อยได้เท่าไรครับ แต่ผมมาคิดว่าคนอื่นเขาโดนเยอะกว่าผม โดนมากกว่าผม เขา เขายังรับได้ เขายังมีอาชีพ ผมก็เลย ยังไงก็เสียแขนข้างเดียวกับนิ้วก้อยแค่ นิ้วเดียวครับ ยังไงเราก็ต้องทำให้ได้เหมือนกับคนอื่นเขาเหมือนกัน
แขนข้างเดียวนิ้วก้อยข้างเดียวก็คือนิ้วเท้าใช่ไหมแต่บาดแผลนี้
ใช่ครับ แต่บาดแผลก็ต้อง อ่า น่าจะ สามสี่ เดือน
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อครอบครัวเราไหม
อืม
ผีมีผลมากครับ
มีค่ะมี
เพราะเราเป็นคน
ตอนนี้
เสาหลักของครอบครัว
ใช่ครับ จาก จากที่ไม่เคยมีหนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องมาเป็นหนี้ลุงเขาด้วยอะไรด้วยครับ ใช้สิทธิ์บัตรทองบัตร
อะไรอะไรก็นั่น
มีลูกกี่คน
คนพิการ ของผมกับแฟนเก่ามีแค่คนเดียว กับแฟนนี้มี สี่
แล้วตอนนี้อยู่ที่นี่คนหนึ่งอีกสามคนไปโรงเรียน
ครับ
อ่า อีกสองคนไปโรงเรียน แล้วก็อยู่ใต้คนหนึ่ง อยู่กับยายเขาคน
อ๋อ
อยู่กับยายคนหนึ่งครับ
หนึ่งหนูเลี้ยงหนูเลี้ยงสาม
เท่ากับว่าคนนี้มีลูกทั้งหมดห้าคน
ห้าคน
อืม
เมียคนนี้สี่ เมียเก่าอีกหนึ่ง
ใช่
ตอนแรกที่เขาเกิดเหตุการณ์คิดว่าเขารอดไหม
ไม่รอดค่ะ จริงๆ
ไม่ไม่รอดเลยดูสภาพดูสภาพเขาไม่รอดเหรอ
ใช่ไม่รอดเลย มันมาแบบ มัน มันเขียว มันง่อยไปแล้วอะพี่
เราเครียดไหม
เครียดพี่ เครียดแบบ โอ๊ย ตาจะไหล <chuckles> เครียดแบบเครียดจริงๆนะ หนูเครียด หนูนอนไม่หลับเลยนะ หนูกลัวโรงพยาบาลโทรมาว่าเขา
ไปแล้ว
ตายใช่
แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไง
ก็ต้องสู้อะ หนูเห็นหน้าพวกนี้แล้วก็ จริงๆ หนูว่า หนูต้องสู้ไว้ ว่าอย่างนั้นอะ
อืม
ตั้งแต่กลับมาผมก็นั่งร้องไห้ทุกเย็น แต่เขาไม่รู้
ถ้าเราจิตใจเราเข้มแข็งพอแล้วกำลังใจเรายังอยู่ครบ พวกบาดแผลเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องนอกกายที่แบบ จิ๊บๆมากเลย
ครับ
แล้วมันหายปุ๊บเนี่ยพี่ตั้งใจจะทำอะไร ใจของพี่เลยหายไปปุ๊บแข็งแรงปุ๊บพี่อยากจะทำอะไร
อยากขายของครับ
ขายของก็คืออยู่ที่เนี้ยที่บ้าน
ใช่ครับ คือไม่ ผมอยากขายพวก ไก่ทอด หมูทอด อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าน่าจะโอเคนะอย่างเงี้ยผมว่าน่าสนับสนุน
อยากส่งลูก ๆ เรียนให้ ให้ได้สูงที่สุดอะ จะ ม. หก จะอะไรก็
จากที่เราถ้าหายเราจะต้องเป็นพ่อค้า
ใช่ครับ
ขายของ
ครับ
หารายได้มาช่วยภรรยา
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณวิชัยไว้ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ อ้าวนี่รับเลยครับหนึ่ง
พร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะครับ
อ่าไม่ใช่ครับ คุณผู้ชมครับ เคสในวันนี้ผมรู้เลยว่ามันเป็นเคสที่ ทำใจได้ยากนะครับ เพราะว่าคุณวิชัยเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณวิชัยต้องมาเป็นแบบนี้ แต่เนื่อเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ต้องต่อสู้ต่อไป เพราะคุณวิชัยจะท้อไม่ได้ครับ เพราะอีกหลายชีวิตที่ก็ต้องดูแลอยู่ครับ
ผมเชื่อว่าเขามีสภาพแบบนี้ได้ดีวันดีคืนเนี่ยเกิดจากพลังภายในครอบครัว แต่ผมแค่หวังเพียงกำลังกายของพี่วิชัยเนี่ยให้คืนกลับมาเหมือนเดิม ผมรับรองว่าพี่วิชัยเนี่ยจะนำพาครอบครัว ให้อยู่รอดตลอดไป
คุณผู้ชมครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เวลาหมดลงแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวผม เงินก้อนนี้ผมจะนำไปใช้จ่ายภายในครอบครัว และเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆ ขอขอบคุณมากครับ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรา เพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.